คอนเทนต์ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องตู้กาชาประจำ patch ห้าจุดศูนย์ นะครับซึ่งเป็น patch ใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้ามาให้เราได้เล่นกันในวันพุธนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นตู้กาชาของน้อง Mualani นะครับคู่กับในส่วนของ Kazuha ซึ่งทั้งสองตัวละครนี้ต้องบอกเลยว่าเก่งเหมือนกันทั้งคู่เลยเนาะแล้วก็ในส่วนของตู้นั้นนะครับก็จะมีในส่วนของ Surf Up ซึ่งเป็นประจำตัวของน้อง Mualani นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น Freedom Swan ซึ่งเป็นประจำตัวของ Kazuha นั่นเองนะครับซึ่งก็เหมือนเช่นเคยเลยเนาะว่าพอเราทราบรายนามในส่วนของตู้กาชาประจำ patch แล้วใช่ไหมครับเราก็จะมาพูดคุยกันเนาะว่าทั้งในส่วนของตัวละครในรอบนี้แล้วก็อาวุธในรอบนี้เนี่ยนะครับมีความเก่งและดีแค่ไหนในเชิงของ meta เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้ใช้ Primogem ที่ทุกคนหามาอย่างยากลำบากเนี่ยนะครับได้อย่างคุ้มค่านั่นเองซึ่งทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับก็อย่ามัวรอช้าดีกว่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องวอจอไว้แล้วไปดูพร้อมกันดีกว่าครับมองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะนี่เลย เค โอ เพ ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและยังปลอดภัยเติมถูกเติมไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง เค โอ เพ ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ ยู ไอ ดี เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin Star Rail หรือว่า Zenless Zone Zero ก็มีให้พร้อม อย่าลืมนะ เป๊ะคุ้มเป๊ะฉลาด ต้อง เค โอ เพ ที่เดียวเลยนะ อ่ะก่อนอื่นนะครับเรามาเริ่มต้นที่ตัวละครตัวแรกกันก่อนนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ Mualani นั่นเองนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับพอจอได้มีคลิปอธิบายตัวละครนี้แบบจัดหนักจัดเต็มในส่วนของ live stream วิเคราะห์ตัวละครไปเรียบร้อยแล้วนะครับใครได้ข้อมูลแบบละเอียดละเอียดนะครับหรือว่าวิธีการปั้นตัวละครรวมถึงการวิเคราะห์ปัญหาหรือว่าข้อดีของตัวละครเนี่ยนะครับเพื่อนมันสามารถไปดูในคลิปนั้นได้ บอกเลยว่าจัดหนักให้จริงๆนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสรุปข้อมูลแบบสั้นๆแล้วกันเนาะตัวของ Mualani เองนะครับ skill สำคัญของเขาจะอยู่ที่ในส่วนของ skill E เลย ซึ่งพอคุณกดใช้ไปใช่ไหมครับมันจะมีหลอด stamina พิเศษเกิดขึ้นมาทางด้านซ้ายมือ และตัวของ Mualani นั้นก็จะมีการขี่ surfboard ขึ้นมานะครับซึ่งระหว่างที่ตัวของ Mualani ขี่ surfboard นี้นะครับในแง่ของการสำรวจเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถท่องไปบนพื้นน้ำหรือว่าท่องไปบนลาวาโดยที่ว่าไม่มี damage ได้ ส่วนในแง่ของการต่อสู้นะครับระหว่างที่ตัวของ Mualani นั้นกำลังขี่ surfboard ตรงนี้ ถ้าสมมติว่าเราทำการชนศัตรูใช่ไหมครับมันจะมีการเก็บ stack ขึ้นมา ซึ่งเพื่อนๆสามารถเก็บ stack ได้สูงสุดทั้งหมด สาม เม็ดด้วยกันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ stack ทางด้านซ้ายมือเก็บครบ สาม เม็ดแล้วใช่ไหมครับตัวของ Mualani นั้นก็สามารถกดคลิกซ้ายเพื่อทำการโจมตีปกติได้หนึ่งทีด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่า damage ตรงนี้ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนี้นะครับการชนในแต่ละครั้งของตัว Mualani มันยังจะมีการแปะ mark พิเศษใส่ตัวของ monster ตัวนั้นด้วยทำให้ทุกครั้งที่ Mualani นั้นทำการโจมตีปกติตอนที่ครบสาม stack ใช่ไหมครับมันจะมี missile จากกลางอากาศนะครับทำการโจมตีใส่ monster ที่มี mark อยู่พวกนั้น เป็นการทำ damage เสริมเพิ่มเติมให้กับตัวของ Mualani นั่นเองส่วน skill ultimate ของตัว Mualani นะครับ อันนี้ไม่ได้ค่อยมีอะไรสาระสำคัญอะไรมากเนาะ กดใช้ไปปุ๊บเป็นการทำ damage เอ โอ อี ก้อนใหญ่ใส่ตัวของ monster เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วต้องบอกว่าเก่งทั้งในแง่ของมอนหมู่แล้วก็มอนเดี่ยวมากๆเลยทีเดียวด้วย ในสถานการณ์มอนเดี่ยวนะครับ damage ที่ตัวของ Mualani นั้นสามารถทำได้ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้แย่เลยเนาะ ถ้าเพื่อนๆลองดูจากตารางนี้นะครับก็จะเห็นว่าการงับ damage ในแต่ละครั้งตอนที่ Mualani นั้นเก็บครบสาม stack ใช่ไหมครับเราสามารถทำได้ สองแสน ถึง สามแสน damage ต่อ หนึ่ง ครั้งเลยทีเดียว ซึ่งคิดเป็นทั้ง rotation เนี่ยเนาะก็ damage เกือบล้านเลยทีเดียวนะครับ เพราะงั้นบอกเลยว่าไม่ได้เบาเลย ส่วนในแง่ของสถานการณ์มอนหมู่นะครับ ด้วยความที่ตัวของ Mualani นั้นนะครับ มีการเก็บ stack ผ่านการชนของ monster ใช่ไหม นั่นหมายความว่ายิ่งมี monster เยอะมากเท่าไหร่นะครับปริมาณ stack ที่เราจะสามารถเก็บได้ก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้น และนั่นก็หมายความว่าเราก็จะสามารถทำการโจมตีปกติ เพื่อทำการงับศัตรูได้มากขึ้นนั่นเอง ในสถานการณ์มอนเดี่ยวนะครับต่อการกด skill E หนึ่งรอบ เราอาจจะงับ monster ได้ทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันใช่ไหมครับแต่ว่าในสถานการณ์มอนหมู่เนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่ ครั้งเลย ซึ่งนั่นก็คือ damage ก้อนใหญ่ของตัวละครใช่ไหมอ่ะและนอกจากนี้นะครับในสถานการณ์มอนหมู่นั้นอย่างที่ปจบอกไปนะครับว่าการชนในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับมันจะมีการแปะ mark ใส่ตัวของ monster ด้วย ซึ่งจำนวน mark เหล่านี้นะครับมันก็จะเป็นตัวกำหนดจำนวน missile ที่ตกมาจากฟากฟ้าใช่ไหมครับนั่นหมายความว่ายิ่งมี monster เยอะจำนวน missile เหล่านี้ก็จะเยอะมากขึ้น นั่นหมายความว่า damage เอ โอ อี ของตัวละครมันก็จะเยอะมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นจุดเด่นของตัวละครนี้เลยนะครับก็คือเรื่องของ damage อันมหาศาลนั่นเองนะครับและต้องบอกว่า damage นั้นเป็น damage เลขใหญ่มากๆเลยด้วย เพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็สะใจกันนะครับอ่ะส่วนเรื่องของข้อเสียหลักๆของตัวละครตัวนี้นะครับจะมีประมาณทั้งหมด สอง เรื่องด้วยกันทุกคน เรื่องแรกเลยก็คือด้วยความที่ตัวละครตัวนี้นะครับจะสามารถงับ monster ได้ผ่านการชนเพื่อเก็บ stack ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าในบางสถานการณ์ที่เราไม่สามารถชน monster ได้บ่อยเช่นนะครับ monster วิ่งหนีเราทำให้เราไม่สามารถชนได้ หรือว่าเราไปเจอกับ monster ที่ aggressive นะครับโจมตีใส่เราหนักมากๆ จนทำให้เรานั้นกระเด็นบ่อยอะไรแบบนี้ไม่สามารถเก็บ stack ได้ หรือกับ monster บางตัวนะครับที่มี hitbox ในการชนอยู่ค่อนข้างลึกใช่ไหมครับทำให้เรานั้นไม่สามารถขี่ surfboard ไปชนได้บ่อยอะไรแบบนี้เนาะก็จะทำให้โดยภาพรวมและปริมาณ stack ที่เราสามารถเก็บได้เนี่ยก็จะน้อยลง และทำให้เรานั้นสามารถงับ monster ได้ปริมาณน้อยลงนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับตัวของโมลินี่เนี่ยนะครับการเกิดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนับว่าเป็นการเสีย damage ก้อนมหาศาลเลยด้วย เพราะว่านะครับอย่างที่บอกไปใช่ไหมครับว่าตัวของโมลินี่นั้นนะครับเวลาที่คุณกด skill E ในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับคุณจะสามารถงับได้สูงสุดแค่ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งเท่านั้น ซึ่งการเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วทำให้จำนวนครั้งในการงับของคุณเนี่ยน้อยลง หนึ่ง ครั้งอะไรแบบนี้เนาะจากเดิมที่ สาม ครั้งเหลือ สอง ครั้งอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับก็จะทำให้ damage ของเรานั้นตกไปราวๆประมาณ หนึ่ง ใน สาม ของตัวละครเลยทีเดียวเนาะซึ่งก็จะถือว่าเป็น ดี พี เอส loss ก้อนใหญ่ของตัวละครเลยทีเดียวใช่ไหมครับก็จะมีความแตกต่างจากตัวละคร carry บางตัวใช่ไหมครับที่มีจำนวนฮิตเยอะๆเช่นในส่วนของแอร์โตเป็นต้นที่คุณกด E หนึ่ง ครั้งอะไรแบบนี้แล้วคุณสามารถสับ monster ได้ทั้งหมด สิบห้า ทีใช่ไหมในกรณีแบบนั้นเนี่ยด้วยความที่จำนวนฮิตมันเยอะใช่ไหมครับการโจมตีไม่โดนแค่ทีสองทีอะไรแบบนี้นะครับโดยภาพรวมแล้วก็จะไม่ส่งผลต่อ damage มากขนาดเท่ากับตัวของโมลินี่นั่นเองอ่ะแล้วก็ข้อเสียของโมลินี่อีกหนึ่งข้อนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของทีมของโมลินี่นั่นเองเพราะว่าทีมของเธอเนี่ยเป็นทีมที่โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการทำระเหยใช่ไหมครับก็คือคุณต้องหาตัวละครแปะไฟจากนอกสนามมาใช่ไหมครับในระหว่างที่โมลินี่ชนเนี่ยไอตัวละครธาตุไฟตัวนั้นก็ทำการแปะไฟไปแล้วพอ stack เต็มปุ๊บเราก็เอาตัวของโมลินี่เนี่ยทำการงับ monster ที่หัวออร่าเป็นธาตุไฟอยู่เราจะได้สามารถทำระเหยทำ damage สองเท่าได้นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวละครธาตุไฟหรือว่าตัวละครอะไรก็ตามที่มีความสามารถในการแปะไฟที่สามารถเล่นในทีมแบบนี้ได้นะครับณปัจจุบันถือว่ามีค่อนข้างน้อยและต้องบอกว่าหลายๆตัวณปัจจุบันนั้นมีปัญหามากๆด้วยยกตัวอย่างเช่นตัวละครที่อาจจะดูดีที่สุดในแง่ของการแปะไฟจากนอกสนามเช่นในส่วนของเสี่ยงหลิงเป็นต้นใช่ไหมครับคือโดยปกติแล้วเสี่ยงหลิงเนี่ยจะมีปัญหาอยู่หนึ่งเรื่องเนาะก็คือเรื่องของพลังงานของตัวเองใช่ไหมครับแต่ว่าในทีมปกติทั่วๆไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้โดยการใส่เบเน็ตเข้ามาในทีมเพราะว่าเบเน็ตนั้นมีความสามารถในการกด skill E ใช่ไหมครับเพื่อทำการ gen แบตเตอรี่ให้กับตัวของเสี่ยงหลิงนั้นสามารถกด ulti ได้บ่อยครั้งมากขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าด้วยความที่ตัวของโมโลนี่นั้นนะครับเป็นตัวละครที่โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของ damage จาก เอช พี เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่า buff ที่เบนเน็ตแจกนั้นโดยภาพรวมแล้วโมโลนี่ก็ไม่ได้ใช้อะไร ดังนั้นการใส่เบเน็ตเข้ามาในทีมของมูลานี่เนี่ยนะครับโดยภาพรวมแล้วก็เลยอาจจะไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้น ซึ่งนะครับเสี่ยงหนึ่งที่ไม่มีเบเน็ตเนี่ยโดยภาพรวมแล้วต้องบอกว่ามีปัญหาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของพลังงานนะครับต้องบอกว่าสำหรับทีมมูลานี่ในบางทีมนะครับถ้าที่คุณใช้เป็นเสี่ยงหลิงโดยที่ไม่มีเบเน็ตเนี่ยเนาะ อี อาร์ requirement นะครับหรือค่าฟื้นฟูพลังงานที่ตัวเสี่ยงหลิงต้องทำเนี่ยอาจจะสูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับอ่ะหรือว่าอีกตัวละครหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของเดย่านะครับซึ่งต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วคุณก็สามารถเล่นกับตัวของโมนี่ได้ในสถานการณ์มอนเดี่ยวนะครับแต่ด้วยความที่ตัวของเดย่านั้นนะครับมีความสามารถในการแปะไฟที่ช้ามากๆก็คือทุก สองจุดห้า วินาที ก็เลยทำให้โดยภาพรวมแล้วนะครับถ้าคุณเอาไปเล่นในสถานการณ์มอนหมู่ที่ปริมาณธาตุน้ำของตัวโมนี่เนี่ยจะแปะเยอะขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่าเราสามารถชน monster ได้บ่อยมากขึ้นแล้วก็งับ monster ได้บ่อยมากขึ้นรวมถึงเรื่องของ missile ที่เกิดขึ้นมันก็จะเยอะมากขึ้นด้วย ในกรณีแบบนี้เนี่ยเดย่าก็อาจจะมีปัญหาได้เพราะว่าปริมาณธาตุไฟที่เดย่าแปะนั้นก็อาจจะไม่เพียงพอใช้นั่นเองนะครับอ่ะหรือว่าตัวละครอย่างโทมัสเองก็เป็นตัวละครที่สามารถแปะไฟจากนอกสนามผ่านการโจมตีปกติได้ใช่ไหมครับแต่ตัวของโทมัสเองนะครับก็ต้องบอกว่า เอ โอ อี ในการแปะไฟของเขาก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นแถมก็มีปัญหาพลังงานไม่ต่างจากตัวของเซียงหลิงด้วยก็ทำให้โดยภาพรวมแล้วก็เลยอาจจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้นเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับทีมณปัจจุบันของตัวโมลานี่นั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะดูกระท่อนกระแท่นนะครับเล่นลำบากนิดนึงเนาะเราอาจจะต้องรอตัวละครแปะไฟในอนาคตที่ดีกว่านี้มาเพิ่มเติมนะครับตัวของโมลานี่นั้นก็อาจจะเล่นได้สบายมากขึ้น อย่างไรก็ดีนะครับต่อให้พอจอจะบอกว่าตัวละครตัวนี้อาจจะยังมีตัวละครที่เหมาะสมในการเล่นไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่า ดี พี เอส ที่ออกมาตามตารางที่เราคำนวณออกมาเนี่ยนะครับโดยภาพรวมแล้วก็ออกมาดีมากๆแล้วจริงไหมครับนั่นหมายความว่าอาจจะเล่นลำบากก็จริงแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วถ้าคุณชอบเนี่ยก็สามารถเปิดมาได้ และถ้าสมมติว่าในอนาคตมีตัวละครธาตุไฟที่เหมาะสมในการเล่นกับตัวของโมลานี่เพิ่มเติมขึ้นมาอีก ตัวละครตัวนี้ก็จะเก่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับโดยภาพรวมตัวละครตัวนี้ก็จะประมาณนี้เนาะอ่ะต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ Kazuha นะครับซึ่งเป็นตัวละครห้าดาวที่ส่วนตัวพอจอแนะนำว่าสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่มีตัวละครตัวนี้อยู่ใน ไอ ดี นะครับควรจะมีหาติดไว้ใน ไอ ดี สักนิดนึงเนาะคือ Kazuha เนี่ยนะครับได้รับการพิสูจน์มาหลายต่อหลาย patch แล้วนะครับว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆ ตั้งแต่ตอนตัวละครออกจนมาถึงณปัจจุบันเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้ว Kazuha ก็มักจะอยู่ในต้นๆของ tier list นะครับของตัวละครที่หลายๆคนแนะนำกันรวมถึง content creator Genshin Impact หลายๆคนก็แนะนำตัวละครนี้มากๆเลยด้วยใช่ไหมครับเหตุผลหลักๆเนี่ยเป็นเพราะว่า Kazuha เนี่ยค่อนข้างสร้างอรรถประโยชน์ให้กับทีมค่อนข้างเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นที่ว่าหนึ่งเลยก็คือเขาเป็นตัวละคร support ธาตุลมใช่ไหมครับเขาจะมีความสามารถในการใส่เซตสีลมนะครับที่ช่วยในเรื่องของการลดต้านทานธาตุเพื่อทำให้ตัวละคร carry ธาตุนั้นๆเนี่ยมี damage ที่แรงมากขึ้นได้ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ buff ของ Kazuha เองก็ยังเป็น buff ที่ค่อนข้างเยอะด้วย ก็คือ passive ของ Kazuha นั้นนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลง อี เอ็ม ที่ตัวเองทำนะครับให้กลายไปเป็นโบนัส damage เพิ่มเติม ให้กับตัวละคร carry ที่ธาตุตรงกับธาตุที่ Kazuha นั้นทำการกระจายด้วยนั่นเองนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย Kazuha จะสามารถทำ อี เอ็ม หรือว่าค่าความชำนาญธาตุได้เนี่ยราวๆประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน หน่วยใช่ไหมครับก็จะตีเป็น buff damage โบนัสให้กับตัวละคร carry ตัวนั้นราวๆประมาณ สามสิบสองถึงสี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เทียบเท่ากับ artifact ส่วนถ้วยที่แจกเป็นเรื่องของโบนัสความเสียหายเลยใช่ไหมครับเพราะงั้นบอกเลยว่า buff ตรงนี้ค่อนข้างจะแรงมากๆ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ Kazuha เองยังเป็นตัวละครที่เก่งในสถานการณ์มอนหมู่มากๆเลยด้วย ด้วยความที่อ่ะหนึ่งเลยก็คือ skill การรวบของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดีใช่ไหมครับแถมยังมี cooldown สั้นนะครับเราสามารถรวบ monster ได้บ่อย สามารถรับมือกับ monster หลายๆ wave ได้ดีมากๆด้วยและยิ่งไปกว่านั้นนะครับด้วยความที่ตัวของ Kazuha นั้นเป็นตัวละครที่บิวค่าความชำนาญธาตุล้วนใช่ไหมครับทำให้เวลาที่คุณเจอกับสถานการณ์มอนหมู่ปุ๊บมันจะมี damage การ chain ปฏิกิริยาธาตุของ Kazuha แบบรัวๆเลยนะครับทำให้เป็นตัวละครที่สามารถทำ damage จากนอกสนามได้ดีมากๆเลยด้วยอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วเนาะว่า Kazuha นั้นเป็นตัวละครที่สร้างอรรถประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรามากขนาดไหนนะครับและก็เลยเป็นตัวละครที่พอจอค่อนข้างแนะนำมากๆเลยนะครับว่าใครที่ยังไม่มีก็ควรจะเปิดเก็บเอาไว้เนาะแต่อย่างไรก็ดีนะครับหลังจากการมาของตัวละครต่างๆภายในเกมรวมถึง patch สามจุดศูนย์ใช่ไหมครับก็คือการมาของธาตุไม้ก็ต้องบอกว่ามีตัวละครหลายๆตัวเหมือนกันนะครับที่ Kazuha นั้นค่อนข้างจะไม่มีประโยชน์ในทีมเหล่านั้นยกอย่างเช่นในทีมธาตุไม้ใช่ไหมครับตัวละครธาตุลมเองก็อาจจะไม่ได้จำเป็นมากในการทำทีมธาตุไม้ขนาดนั้นอ่าหรือว่าตัวละคร carry ธาตุหินไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนาเวียอิโต้นะครับก็ตามเนาะสองตัวละครนี้นะครับในส่วนของเซตสีลมก็ไม่สามารถกระจายธาตุหินเพื่อทำการลดต้านทานธาตุหินได้ใช่ไหมครับรวมถึง passive ของ Kazuha ที่มีการเอา อี เอ็ม ไปเปลี่ยนเป็นโบนัสความเสียหายให้กับตัวละครด้วยความที่เราไม่สามารถกระจายธาตุหินได้ตัวละคร carry ธาตุหินก็ไม่สามารถรับโบนัส damage จาก Kazuha ตรงนี้ได้อีกเหมือนกันนะครับซึ่งก็จะเหมือนกับตัวละครธาตุลมเลยด้วยใช่ไหมเช่นในส่วนของเซียวหรือว่าละมุดก็ตามนะครับซึ่งก็จะเป็นตัวละคร carry ที่ตัวละครธาตุลมอย่าง Kazuha นั้นไม่สามารถกระจายธาตุได้อีกเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต่อให้ตัวละครอย่าง Kazuha นั้นจะเป็นตัวละครที่เก่งขนาดไหนก็ตามแล้วก็หลายๆคนแนะนำขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเพื่อนๆลองเช็ค ไอ ดี ของตัวเพื่อนๆเองแล้วใช่ไหมครับมีตัวละครพวกนี้อยู่เยอะหรือว่าเพื่อนๆกำลังสนใจในทีมพวกนี้อยู่เนี่ยตัวละครอย่าง Kazuha ก็จะไม่ได้มีประโยชน์มากสำหรับ ไอ ดี ของพวกเรานั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นนะครับก่อนจะเปิดตัวละครตัวนี้อย่าลืมเช็ค ไอ ดี ให้ของเราให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะส่วนตัวละครสีดาวในรอบนี้นะครับส่วนตัวพอจอมองว่าอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับคือมีบางตัวละครที่คุณอาจจะไม่ได้หยิบเอามาใช้งานเลยนะครับแล้วก็บางตัวละครคุณอาจจะได้ใช้งานก็จริงแต่ว่ากลุ่มดาวสำคัญของตัวละครตัวนี้ก็จะอยู่ในช่วงต้นๆนะครับทำให้คุณอาจจะไม่ได้อยากได้ตัวละครพวกนี้ซ้ำๆขนาดนั้นนั่นเองเนาะเอามาดูกันที่ตัวละครแรกกันนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของเบนเน็ตนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวละครในฝั่งดีเนาะแล้วก็เก่งมากๆเลยด้วยเบนเน็ตนั้นเป็นตัวละคร support ธาตุไฟนะครับที่อรรถประโยชน์ของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าสูงมากๆซึ่งหลักๆแล้วจะอยู่ที่ในส่วนของ skill ultimate ของเขานะครับ ulti ของเบนเน็ตนั้นนะครับหน้าที่ของเขาหลักๆแล้วจะมีทั้งหมดสองอย่างด้วยกันก็คือเรื่องของการ buff แล้วก็เรื่องของการ heal เนาะในแง่ของการ buff นั้นนะครับ skill ultimate ของเบนเน็ตสามารถแจก เอ ที เค ให้กับตัวละครที่ยืนสนามได้สูงถึงราวๆประมาณ หนึ่งพัน หน่วยกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเยอะมากๆส่วนเรื่องของการ heal ก็ค่อนข้างดีมากๆด้วยนะครับยืนแค่แป๊บเดียวเนี่ยก็สามารถเลือดเต็มได้สบายๆแล้วหรือในบางสถานการณ์นะครับถ้าคุณไปเจอกับ monster ที่ไม่ aggressive อะไรมากมายคุณสามารถยืนแทงบนพื้นเบนเน็ตได้เลยเนาะโดยที่ว่าเรายังคงปลอดภัยอยู่นะครับ นอกจากนี้นะครับ ulti ของเบเน็ตนั้นยังมีประโยชน์อีกหนึ่งข้อด้วยกันก็คือมันจะมีความสามารถในการแปะไฟใส่ตัวละครที่ยืนสนามอยู่ด้วย ซึ่งนะครับในสถานการณ์ที่คุณไปเจอกับ monster ที่ตีเป็นธาตุน้ำแข็งใช่ไหมครับออร่าธาตุน้ำแข็งนั้นทำให้เราโจมตีเชื่องช้าลงเคลื่อนไหวช้าลงกิน stamina เยอะขึ้นใช่ไหมครับพอคุณมี ulti เบเน็ตตรงนี้ปุ๊บนะครับไอ้ตรงนั้นเนี่ยก็จะหายไปเลยทำให้เรานั้นเล่นได้สบายมากขึ้น หรือในบางสถานการณ์นะครับคุณก็อาจจะเอาออร่าธาตุไฟตรงนี้เอาไปใช้คู่กับจีนนะครับในการ swirl ธาตุไฟเพื่อทำการกระจายธาตุไปหา monster ตัวที่อยู่ข้างๆได้ด้วยอะไรแบบนี้เนาะก็จะเป็น combo ที่ช่วยในเรื่องของการแปะไฟจากนอกสนามได้เป็นต้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งข้อดีเลยก็คือเรื่อง skill ของตัวละครตัวนี้นะครับเบเน็ตเนี่ยเป็นตัวละครที่ cooldown skill ค่อนข้างจะมาไวมากๆเลย นั่นหมายความว่าเราก็สามารถสแปมกด skill E เพื่อสร้างอณูธาตุให้กับตัวละคร carry ของเราได้เยอะใช่ไหมครับก็ทำให้ปัญหาพลังงานของตัวละคร carry โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวละคร carry ธาตุไฟเนี่ยลดน้อยลงไปอย่างมากเพราะฉะนั้นเบนเน็ตนั้นก็เลยถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับ ข้อเสียของตัวละครก็อาจจะมีเหมือนกันเนาะยกตัวอย่างเช่นอ่านด้วยความที่ว่าคิดต่างๆของเขาอยู่ที่ในส่วนของพื้นไฟใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะใช้ประโยชน์จากมัน เราก็จำเป็นต้องยืนอยู่บนพื้นไฟของเบนเน็ตเท่านั้น ก็ทำให้ระยะเวลาในการเคลื่อนที่ใช่ไหมครับ หรือว่าความอิสระในการเคลื่อนที่ของเราเนี่ยมันลดน้อยลงนั่นเองเนาะอ่ะหรือว่าเรื่องของออร่าธาตุไฟใช่ไหมครับที่มีการแปะใส่ตัวเองเนี่ยคุณก็อาจจะมองเป็นข้อเสียก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า damage ที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยก็จะรุนแรงมากขึ้นใช่ไหมครับโดยปกติแล้ว monster ธาตุน้ำถ้าโจมตีใส่คุณมาก็อาจจะโดน damage แค่ พัน หน่วยอะไรใช่ไหมแต่ว่าพอมีพื้นไฟเบเน็ตปุ๊บนะครับ damage ตรงนั้นก็จะคูณ สอง ขึ้นมาเป็น สองพัน หน่วยแทนอะไรแบบนี้เนาะก็อาจจะทำให้เรานั้นตายได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับส่วนตัวพอจะมองว่าข้อดีค่อนข้างจะเยอะกว่าข้อเสียมากๆนะครับยังไงซะถ้าใครไม่มีเนี่ยพอจะแนะนำว่าควรจะมีติด ไอ ดี กันไว้นิดนึงแล้วกันนะครับอ่าส่วนเรื่องของกลุ่มดาวของเบเน็ตนะครับก็เรียกได้ว่าเบเน็ตนั้นเป็นตัวละครที่ไม่ได้ต้องการกลุ่มดาวอะไรเยอะแยะมากมายนะครับกลุ่มดาวสำคัญของเขามีแค่ ซี หนึ่ง เท่านั้นนะครับก็คือนะครับไอความสามารถในการ buff กับความสามารถในการ heal จาก skill ultimate ของตัวเบเน็ตเนี่ยเนาะโดยปกติแล้วถ้าคุณไม่มี C เนี่ยมันจะเกิดแยกกัน คือถ้าเลือดของเรายังไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับมันจะเริ่มต้นจากการ heal ก่อน แล้วเมื่อไหร่ก็ตามครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บมันถึงค่อย buff นะครับพอเรามี ซี หนึ่ง ตรงนี้ปุ๊บนะครับมันจะไม่ค่อยแคร์เรื่องเลือดแล้วนะครับมันจะ heal พร้อมกับ buff ได้เลยในเวลาเดียวกัน ก็ทำให้ความเก่งของตัวละครตัวนี้มันเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วน C อื่นๆนะครับโดยภาพรวมแล้วไม่ได้ส่งผลอะไรต่อเบเน็ตเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเอาจริงๆแล้วเนี่ยมีแค่ ซี หนึ่ง เนี่ยก็เพียงพอในการเล่นแล้วอ่ะแต่ว่าก็อาจจะพอมี C บางอันที่ต้องพูดถึงไว้บ้าง ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ ซี ห้า นะครับที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่ม level ulti ใช่ไหมครับก็หมายความว่าเราก็จะ buff เอ ที เค ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราได้แรงมากขึ้น หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ซี หก นะครับที่มีส่วนช่วยในการทำให้ตัวละครตีสั้นทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครดาบตัวละครดาบใหญ่หรือว่าหอกก็ตาม สามารถโจมตีเป็นธาตุไฟได้ ซึ่งตรงนี้ก็พอจะมีประโยชน์บ้าง ยกตัวอย่างเช่นในทีมของเซียนยุนเป็นต้นใช่ไหมครับก็เลยทำให้เกิด combo พิเศษใช่ไหมครับก็คือฟูรินะเซียนยุนแล้วก็เบเนต ซี หก ใช่ไหมครับซึ่งตัวละคร carry ในทีมนี้คุณจะใช้เป็นใครก็ได้เลยเนาะเพราะยังไงซะตัวละคร carry ตัวนั้นก็จะโจมตีเป็นธาตุไฟอยู่แล้ว และสามารถกระโดดทุ่มโจมตีพร้อมกับทำระเหยได้ในเวลาเดียวกันนั่นเองเนาะโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่น่าสนใจอีกเหมือนกันนะครับ อ่ะตัวละครต่อมานะครับก็คือจะเป็นในส่วนของซินหยานนั่นเองนะครับสำหรับซินหยานเองนั้นเป็นตัวละคร support ธาตุไฟที่นิยมเล่นกันในทีมกายภาพเนาะคิดสำคัญของเขานะครับจะไปอยู่ที่ในส่วนของ passive ของตัวเองเลย ก็คือเวลาที่ตัวของซินหยานนั้นเวลาที่เขาใช้งาน skill ธาตุใช่ไหมครับมันจะมีการสร้างโล่ขึ้นมารอบๆตัว ซึ่งระหว่างที่มีโล่นี้อยู่ใช่ไหมครับตัวละคร carry ที่ยืนสนามนะตรงนั้นอยู่เนี่ยก็สามารถโจมตีเป็นกายภาพได้แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งต้องบอกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆเลยจริงๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าโล่ของซินหยานนั้นถือว่าเป็นโล่ที่ค่อนข้างบางมากๆนั่นหมายความว่าตีแค่ทีสองทีนะครับโล่ก็แตกแล้ว แล้วเราก็เสียโบนัสความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไปนั่นเองนะครับทำให้โดยภาพรวมแล้วซินหยานเลยไม่ใช่ตัวละครที่เก่งขนาดนั้น และถ้าคิดเพิ่มเติมไปด้วยใช่ไหมครับว่าณปัจจุบันเนี่ยทีมกายภาพเป็นทีมที่ค่อนข้างหาที่เล่นได้ยาก คือ damage โดยภาพรวมถ้าเทียบกับทีมที่มีการโฟกัสเรื่องของปฏิกิริยาธาตุใช่ไหมครับยังไงซะทีมกายภาพเนี่ยค่อนข้างจะเบากว่ามากๆอยู่แล้วก็คือหมายความว่าทีมกายภาพเดิมทีก็ไม่ค่อยน่าเล่นขนาดนั้นแล้ว แถมตัวละครนี้ก็ยังเป็นตัวละครที่ support ทีมกายภาพไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วย ก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่ value ค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยน่าหยิบมาปั้นใช้งานสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับอ่ะแต่อย่างไรก็ดีนะครับ ใครที่อยากจะเล่นตัวละครตัวนี้นะครับ พอจะแนะนำกลุ่มดาวเพิ่มเติมไว้นิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับตัวของซินหยานนะครับ มีกลุ่มดาวที่น่าสนใจอยู่ประมาณ สองถึงสาม กลุ่มดาวด้วยกันดาวแรกนะครับจะเป็นในส่วนของ ซี สอง นะครับที่ช่วยทำให้ skill ultimate ของตัวซินหยานนั้น มีอัตรา crit อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ตัวของซินหยานนั้นนะครับถ้าคุณอยากจะให้ตัวละครนี้มี damage ส่วนตัวเพิ่มขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับพอคุณมี ซี สอง ปุ๊บคุณก็สามารถ build แต่ค่า critical damage ได้เลย ก็จะทำให้ตัวละครนี้มีความสามารถในการ nuke monster หรือว่าทำ damage ก้อนใหญ่ใส่ตัวของ monster ได้นั่นเองนะครับก็อาจจะเหมาะกับคนที่เล่นยูล่าสาย speedrunner ใช่ไหมคุณก็อาจจะมี damage nuke มอนสองก้อนก็คือ skill ultimate ของยูล่าก้อนหนึ่งแล้วก็จะมี skill ultimate ของซินหยานในการปิด damage อีกทีหนึ่งอะไรแบบนี้เนาะโดยภาพรวมแล้วก็น่าสนใจประมาณนึงนะครับอ่ะแล้วก็อีกกลุ่มดาวหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ ซี สี่ นะครับที่มีส่วนช่วยในการที่ว่า skill ธาตุของตัวซินหยานนั้น เวลาที่มันโดน monster เนี่ยเนาะมันก็จะมีเรื่องของการลดต้านทานกายภาพด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบสอง วิ ตรงนี้ก็ช่วยในการเพิ่ม damage ให้กับตัวละคร carry กายภาพของเราได้อยู่บ้างนั่นเองเนาะอ่ะสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของคาชินะนะครับซึ่งต้องบอกว่า skill ต่างๆของเขาเนี่ยโดยภาพรวมแล้วจะค่อนข้างคล้ายกับอาบาโดหรือว่าชิโอริเนาะก็คือเวลาที่เขากด skill E ใช่ไหมครับตัวของคาชินะเนี่ยนะครับก็จะขี่ลูกข่างขึ้นมา ซึ่งในแง่ของการสำรวจเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถใช้ลูกข่างนี้ในการเคลื่อนที่ไปมาอย่างรวดเร็ว หรือว่าใช้ในการปีนเขาได้นะครับส่วนในแง่ของ combat นะครับก็คือเวลาที่ตัวของคาชินะนั้นทำการกด skill E ตัวเขาเองนะครับจะมีการวางลูกข่างทิ้งไว้บนสนามเนาะซึ่งลูกข่างนี้นะครับก็จะทำ damage ใส่ monster เป็นระยะระยะตามค่า defense ของตัวเองนะครับส่วน skill ultimate ของตัวคาชินะนะครับก็จะเป็นลักษณะของการกางวงขึ้นมาบนสนามเนาะซึ่งภายใต้วงนี้นะครับลูกข่างของตัวคาชินะเนี่ยจะมี เอ โอ อี ในการทำ damage ที่กว้างมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะงั้นโดยสรุปแล้วนะครับคาชินะก็จะคล้ายๆกับตัวของอาบาโดกับชิโอริเลย ก็คือคุณกด skill E ทิ้งเอ่อของไว้บนสนามใช่ไหมแล้วของที่ทิ้งไว้นั้นก็จะช่วยตัวละคร carry ของคุณในการทำ damage ไป ซึ่งเรื่องของ damage นั้นนะครับถ้าเราเทียบในเรื่องของ damage ที่คาชินะสามารถทำได้กับตัวของอาบาโดกับชิโอริสามารถทำได้เนี่ยเนาะโดยภาพรวมแล้วคาชินะจะค่อนข้างเบากว่ามากๆเลยทีเดียวนะครับดังนั้นตัวของคาชินะนั้นก็เลยจะเป็นตัวละครธาตุหินที่คุณนิยมเอาไปใช้ในทีมที่คุณอาจจะต้องการตัวละครธาตุหินแต่ว่าคุณไม่ได้มีตัวเลือกเยอะเนาะยกอย่างเช่นนะครับในกรณีที่คุณเล่นชิโอริใช่ไหมครับแล้วคุณไม่ได้มีจงลี่ชิโอริเนี่ยเขาอาจจะอยากได้ในส่วนของซิบูซ่าธาตุหินใช่ไหมเพื่อทำให้ตุ๊กตาของเขามีสองตัวถ้าคุณไม่มีจงลี่เนี่ยนะครับคุณก็สามารถใช้คาชินะในการสร้างลูกข่างเพื่อแทนเสาของจงลี่ได้นั่นเองนะครับอ่าหรือว่าในทีมของนาเวียซึ่งโดยปกติแล้วคุณมักจะเล่นสองหินใช่ไหมเล่นเป็นนาเวียคู่จงลี่หรือว่านาเวียคู่ชิโอริอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับในกรณีนี้ถ้าคุณไม่มีจงลี่ไม่มีอัลบาโดไม่มีชิโอริอะไรเงี้ยเนาะเพื่อนๆก็สามารถใช้คาชินะในการเอามา support นาเวียได้ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้เกิดสันพ้องหินใช่ไหมครับแล้วก็ตัวของคาชินะเองก็จะมีเรื่องของการเพิ่มการตกผลึกให้กับตัวของนาเวียนั้นสามารถยิงกระสุนได้แรงมากขึ้นด้วยอะไรแบบนี้นะครับโดยภาพรวมและหน้าที่ของคาชินะเนี่ยก็จะประมาณนี้แต่อย่างไรก็ดีนะครับถึงแม้ว่าคาชินะนั้นพอจออาจจะบอกว่าเป็นตัวละครที่เป็นเวอร์ชัน downgrade ของชิโอริหรือว่าอาบาโดใช่ไหมครับแต่ว่ามีอยู่หนึ่งสิ่งด้วยกันนะครับที่คาชินะนั้นดูดีกว่าอาบาโดและชิโอรินะครับนั่นก็คือการที่เขาเนี่ยเป็นตัวละครในฝั่งของเนตแลนด์นั่นเองเนาะการที่เขาเป็นตัวละครเนตแลนด์นะครับทำให้เขานั้นสามารถเข้าถึงเซต artifact เซตใหม่นะครับอย่างตัวของ Scroll of the Hero of Thunder City ได้นั่นเองเนาะซึ่งเซตนี้จะช่วยทำให้เวลาที่คุณทำปฏิกิริยาธาตุแล้วตัวละครที่สวมใส่เซตนี้เนี่ยเป็นตัวละครเนตแลนด์มันจะมีการแจกโบนัสความเสียหายที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของปฏิกิริยาธาตุในครั้งนั้นได้เพิ่มขึ้นสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเยอะมากๆก็ช่วยทำให้คุณนั้นสามารถเอาคาชินะเนี่ยนะครับมาใส่เซต artifact นี้เพื่อช่วยในการ buff ตัวละคร carry ตัวอื่นได้เช่นในทีมของมูลนิใช่ไหมครับคุณก็อาจจะใส่เป็นคาชินะเข้ามาในทีมของมูลนิเพิ่มเติมเพื่อให้คาชินะนั้นส่ง buff artifact เซตนี้ให้กับมูลนิได้สามารถทำการโจมตีปกติได้แรงมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่ใช่ไหมครับอาแต่อย่างไรก็ดีนะครับด้วยความที่เราใช้ประโยชน์จากเขาในฐานะแค่ตัวละครเน็ตแลนด์คนหนึ่งใช่ไหมครับนั่นก็หมายความว่าถ้าในอนาคตนะครับมีตัวละคร support ที่สามารถถือเซตนี้ได้เหมือนกันแต่ว่ามีประโยชน์ที่เหนือกว่าคาชินะสุดท้ายแล้วคาชินะของเราก็จะนอนคลังนั่นเองเนาะโดยภาพรวมแล้วตัวละครตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของกลุ่มดาวของคาชินะนะครับตอนนี้ Official ยังไม่ได้มีการประกาศออกมาเนาะว่าแต่ละกลุ่มดาวนั้นสามารถทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นพอจอยังคงพูดถึงไม่ได้เนาะแต่ว่าพอจอพูดได้คร่าวๆเฉยๆนะครับว่ากลุ่มดาวที่น่าสนใจสำหรับตัวคาชินะเนี่ยนะครับจะมีสามกลุ่มดาวด้วยกันทุกคนก็คือจะมีในส่วนของ ซี สอง ซี สี่ แล้วก็ ซี หก นั่นเองนะครับส่วนรายละเอียดนะครับว่าแต่ละกลุ่มดาวนั้นสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันอีกทีตอนที่ตัวละครออกแล้วกันเนาะใครที่อยากพลาดก็อย่าลืมกด sub แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนตู้ในรอบนี้นะครับส่วนตัวพอจอมองว่าเป็นตู้ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับห้าดาวถือว่าดีมากๆแล้วก็ในส่วนของสี่ดาวนั้นก็สามารถหาประโยชน์หรือว่าหาที่ใช้งานได้ค่อนข้างเยอะมาเริ่มที่อาวุธชิ้นแรกกันก่อนก็คือ Serve Up นะครับหรือว่าประจำตัวของมูลานี่นั่นเองเนาะประจำตัวมูลานี่นะครับจะมีการแจกค่า base เอ ที เค ค่อนข้างต่ำนะครับห้าร้อยสี่สิบสองหน่วยเนาะแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าน้องมูลานี่เนี่ยไม่ได้เอา เอ ที เค ไปทำอะไรอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ตัวออฟรองนะครับมีการแจกค่า cri damage ให้กับเรา แปดสิบ แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนความสามารถของอาวุธนะครับก็คือมันจะมีการเพิ่มค่าพลังชีวิตสูงสุดให้กับผู้สวมใส่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เวลาที่เราใช้งาน skill ธาตุใช่ไหมครับการโจมตีปกติของเรานั้นจะแรงได้มากขึ้นสูงสุดถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทุกครั้งที่มีการโจมตีปกติออกไปใช่ไหมครับไอ้ damage bonus ที่เพิ่มขึ้นตรงนี้เนี่ยจะลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าจะได้คืนมานะครับในกรณีที่การโจมตีของเรานั้นมีการทำระเหยซึ่งสำหรับตัวของน้อง Mualani เองเนี่ยนะครับตรงนี้ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโดยปกติแล้ว Mualani เองก็เป็นตัวละครที่เล่นกับเรื่องของปฏิกิริยาระเหยอยู่แล้วใช่ไหมครับก็เลยทำให้เราได้โบนัสความเสียหายจากการโจมตีปกติเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แบบตรงๆไปเลยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอาวุธประจำตัวที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งจากผลการคำนวณเนี่ยบอกว่าอาวุธประจำตัวของ Mualani นั้นนะครับแรงกว่าอาวุธสายฟรีราวๆประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเนาะซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลยนะครับและต้องบอกว่าประจำตัวนั้นแรงกว่าการเปิดกลุ่มดาวหนึ่งซะด้วยซ้ำไปดังนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่จะเปิด Mualani มาและอยากจะอัปเกรดให้น้องเก่งขึ้นด้วยเนี่ยนะครับส่วนตัวพอจะแนะนำว่าเปิดตู้อาวุธเนี่ยค่อนข้างจะคุ้มค่าอยู่เหมือนกันเนาะส่วนในแง่ของความหลากหลายในการใช้งานนะครับต้องบอกว่า serve up อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยตัวละครสื่อเวทที่สเกลตาม เอช พี เปอร์เซ็นต์เนี่ยเนาะไม่ค่อยได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับจะมีแค่ในส่วนของ Neuvillette แล้วก็จะมีแค่ในส่วนของ Mualani เท่านั้นซึ่งสำหรับตัวของ Neuvillette นะครับสิ่งที่เราจะใช้ประโยชน์ได้จากอาวุธชิ้นนี้เนี่ยจะมีแค่สองอย่างเท่านั้นนะครับก็คือจะมีเรื่องของความแรง cri ที่เพิ่มขึ้น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีเรื่องของพลังชีวิตที่เพิ่มขึ้นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วน part ด้านล่างตรงนี้นะครับที่เป็นการ buff การโจมตีปกติเนี่ยเนาะตรงนี้เนี่ย Neuvillette ไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็เลยทำให้อาวุธชิ้นนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีกับ Neuvillette ขนาดนั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเปิดประจำตัวของ Mualani ให้กับตัวของ Neuvillette แบบตรงๆนั้นนะครับส่วนตัวพอจอไม่ค่อยแนะนำเนาะยกเว้นแต่ว่าคุณจะเปิด Freedom Sworn ใช่ไหมครับแล้วมันดันหลุด rate ตัวของ Serve Up มาพอดีอะไรแบบนี้นะครับในกรณีแบบนี้คุณก็โยนให้ Neuvillette ใช้ได้เพราะโดยภาพรวมแล้วมันก็พอจะคุ้มค่าอยู่บ้างนั่นเองนะครับอ่ะส่วน Freedom Sworn นะครับก็ถือว่าเป็นอาวุธที่น่าสนใจอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับออฟรองมีการแจกเรื่องของค่า อี เอ็ม ให้กับเรานะครับแล้วก็ตัว perk อาวุธก็คือเวลาที่เราทำปยาธาตุใช่ไหมครับก็จะมีการมอบ buff ต่างๆให้กับผู้ร่วมทีมซึ่ง buff ก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของการแจกค่าพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเรื่องของการ buff การโจมตีปกติการชาร์จโจมตีการทุ่มโจมตีเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยซึ่งโดยภาพรวมแล้ว buff ตรงนี้ก็ถือว่าเยอะประมาณนึงแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่คุณไม่ได้เอาไป support ตัวละคร carry ที่สเกลตามค่าพลังโจมตีด้วยใช่ไหมครับทำให้ประโยชน์ที่เราจะได้จากดาบนี้ก็จะน้อยลงไปอีกและนอกจากนี้นะครับในปัจจุบันเนี่ยตัวละครอย่าง Kazuha นั้นมีดาบสี่ดาวที่สามารถเลือกใช้งานแล้วมีประโยชน์มากๆหลายดาบมากๆด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดาบเฟลเนียสนะครับที่โดยภาพรวมแล้วอาจจะไม่ใช่ดาบที่สามารถ buff เพื่อนได้แต่อย่างใดใช่ไหมครับแต่ก็มีเรื่องของการแจกพลังงานให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยก็ทำให้ตัวละคร carry นั้นไม่จำเป็นต้องทำค่าฟื้นฟูพลังงานสูงใช่ไหมครับและสามารถเปลี่ยน status ไปเป็น เอ ที เค แล้วก็ cri damage ได้เพิ่มขึ้นหรือแม้แต่ในส่วนของดาบแซกเองก็ดีกับ Kazuha เหมือนกันนะครับเวลาที่คุณไปเจอกับ monster หลายๆ wave หรือว่าไปเจอกับ monster เยอะๆใช่ไหมครับคุณก็สามารถใช้ดาบแซกในการรี cooldown skill เพื่อทำให้เราสามารถรวบ monster ได้บ่อยครั้งมากขึ้นก็ได้โดยภาพรวมเราก็จะเล่นได้ง่ายมากขึ้น หรือว่าในช่วงซูเมรุนะครับก็มีการปล่อยดาบใหม่ล่าสุดออกมาเหมือนกัน ก็คือจะเป็นในส่วนของไซฟอนนั่นเองใช่ไหมครับซึ่งก็เป็นดาบที่แจก อี เอ็ม ให้กับเรานะครับทำให้ Kazuha นั้นสามารถทำค่า อี เอ็ม ได้สูงมากขึ้น แล้วก็แจกโบนัสความเสียหายกับเพื่อนร่วมทีมได้เยอะมากขึ้น แถมในส่วนของ perk อาวุธเองนะครับยังมีการแจกค่าฟื้นฟูพลังงานคล้ายๆกับตัวของเฟลเนซิกด้วย โดยภาพรวมแล้วก็เป็นดาบที่ดีอีกเหมือนกันนั่นเองเนาะก็เลยทำให้โดยภาพรวมแล้วนะครับการใช้งาน Freedom Sworn กับดาบสี่ดาวพวกนั้นนะครับมันอาจจะไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นดังนั้นส่วนตัวพอจอก็เลยแนะนำว่านะครับสำหรับดาบ Freedom Sworn อ่ะโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าดีจริงนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่ามันดีต่างจากในส่วนของสี่ดาวไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถ้าคุณมีตังค์มากพอก็สามารถสุ่มได้เนาะแต่ว่าถ้าคุณไม่มีเนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นต้องสุ่มอีกเหมือนกันนั่นเองส่วนอาวุธสี่ดาวในรอบนี้นะครับส่วนตัวพอจอมองว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะทุกอาวุธนั้นสามารถหยิบไปใช้งานได้ทั้งหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเฟโวนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบเล็กเฟโวหรือว่าดาบใหญ่เฟโวก็ตามนะครับตัว perk อาวุธมีเรื่องของการแจกพลังงานให้กับเราพอคุณใส่ให้กับตัวละคร support ปุ๊บใช่ไหมครับตัวละคร carry ของเราก็สามารถลดค่าฟื้นฟูพลังงานลงแล้วไป build status damage ของตัวเองได้เพิ่มขึ้นนั่นเองอะไรแบบนี้นะครับเพราะงั้นก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างคุ้มค่าหรือว่าในส่วนของ Stinglet เองนะครับตัวละครอย่างฟิชที่เป็น core หลักในทีม Aggravate ก็สามารถหยิบไปใช้งานได้เวนตี้เองนะครับก็เป็นอาวุธที่เร่ง damage ส่วนตัวของเวนตี้ได้สูงที่สุดแล้ว หรือแม้แต่ชายนะครับก็เป็นอาวุธที่สามารถใช้ในช่วยในเรื่องของการเพิ่ม damage ของการกด ulti ในแต่ละครั้งของชายได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างคุ้ม ส่วนสมุดแซกเองนะครับณปัจจุบันตัวละครที่สามารถหยิบไปใช้งานได้ก็อ่ะมีในส่วนของซูโครสใช่ไหมครับซึ่งอ่ะผู้เล่นสายฟรีหรือว่าผู้เล่นต่างๆนานาก็น่าจะพอรู้เนาะว่าซูโครสนั้นเก่งแค่ไหนใช่ไหมและการที่ซูโครสได้สมุดแซกไปนะครับก็ช่วยทำให้เรานั้นสามารถ grouping monster ได้ง่ายขึ้นมากๆหรือแม้แต่ตัวละคร meta อย่างในส่วนของไนดะใช่ไหมครับตัวละครเทพไม้ของเราเนี่ยการใช้สมุดแซกก็ดีกับเขามากๆอีกเหมือนกันนั่นเองเนาะโดยภาพรวมแล้วก็เลยเป็นอาวุธที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับอ่าหรือว่าในส่วนของดากอนเบนเองนะครับก็มีตัวละครที่สามารถใช้งานได้เช่นในส่วนของไรเดนใช่ไหมครับที่พอคุณใส่ไปปุ๊บนะครับไรเดนของเราก็จะมี อี เอ็ม ที่สูงขึ้นทำให้เรานั้นสามารถ trigger มาเฟืองได้แรงมากขึ้น หรือฮูเต๋าเองในกรณีที่คุณไม่มีหอกโฮมาใช่ไหมครับคุณก็สามารถใช้ดากอนเบนซึ่งโดยภาพรวมแล้วก็แรงใกล้เคียงกับอาวุธห้าดาวหลายๆชิ้นเลยด้วยก็ถือว่าเป็นอาวุธที่โอเคเหมือนกัน เพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วนะครับ ทั้งในส่วนของอาวุธห้าดาวในรอบนี้แล้วก็อาวุธสี่ดาวในรอบนี้เนี่ยพอจอมองว่าค่อนข้างคุ้มค่าอยู่เนาะยิ่งคิดผนวกกับการที่ว่าใน patch ห้าจุดศูนย์ นี้นะครับตู้อาวุธได้มีการปรับในส่วนของค่าชะตาลดลงด้วยใช่ไหมครับจากเดิมทีที่ต้องใช้ถึงสองค่าชะตาในการการตีได้อาวุธที่เราดักได้ใช่ไหมณปัจจุบันก็ลดเหลือแค่ค่าชะตาเดียวแล้ว ซึ่งโดยภาพรวมแล้วถ้าตู้อาวุธออกมาดีขนาดนี้นะครับก็ค่อนข้างคุ้มค่าน่าเสี่ยงอยู่เหมือนกันเนาะดังนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่เพชรเพียงพอสามารถเปิดได้ทั้งในส่วนของตู้ตัวละครแล้วก็ตู้อาวุธด้วยนะครับรอบนี้ส่วนตัวพอจอมองว่าตู้อาวุธค่อนข้างคุ้มค่าอยู่นะ อันนี้คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ โดยสรุปสำหรับตู้ตัวละครในรอบนี้นะครับพอจอมองว่าค่อนข้างดีนะครับห้าดาวเนี่ยเก่งทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นโมโรนิหรือว่าคาซะก็ตามนะครับส่วนสี่ดาวอาจโดยภาพรวมแล้วอาจจะเค็มนิดนึงเนาะเพราะว่าในส่วนของซินหยานั้นอาจจะไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับแล้วก็เบเดตเองถึงแม้ว่าจะเก่งก็จริง แต่ว่า เออโดยภาพรวมแล้วเราก็ต้องการแค่กลุ่มดาวหนึ่งเท่านั้น ส่วนคาชิน่าเองนะครับก็เป็นตัวละครแจกฟรีอยู่แล้ว แล้วก็หน้าที่สำคัญของเขาเนี่ยก็คือการถือเซต artifact ใหม่เฉยๆใช่ไหมครับ ดังนั้นในเรื่องของกลุ่มดาวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แล้วก็ถ้าในอนาคตมีตัวละครแนทแลนด์ที่สามารถถือเซตใหม่ได้เหมือนกัน แต่ว่า skill ต่างๆดีกว่าคาชิน่าเนี่ยนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็จะไม่ค่อยได้ใช้ตัวละครตัวนี้นั่นเองเนาะ ส่วนตู้อาวุธในรอบนี้นะครับก็ดีทั้งในส่วนของ ห้า ดาวแล้วก็ สี่ ดาวเลย ห้า ดาวเองสำหรับตัวของมูลนี่เองก็เรียกได้ว่าดีมากๆใช่ไหมครับ ส่วน สี่ ดาวเองนั้นโดยภาพรวมแล้วเพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้กับตัวละครได้หลากหลายมากๆ เพราะงั้นสำหรับตู้อาวุธในรอบนี้เนี่ยพอจะมองว่าค่อนข้างคุ้มอยู่เหมือนกันนะอ่ะแล้วก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจเนาะว่ามูลนี่เนี่ยโดยภาพรวมแล้วน่าเปิดขนาดไหนนะครับยังไงซะเดี๋ยววันพุธนี้นะครับตัวละครก็จะเข้าแล้วเนาะซึ่งเดี๋ยวพอจอก็จะเปิดตัวละครมาลอง test ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับและในวันรุ่งขึ้นก็จะมีรีวิวแล้วก็ไกด์ตัวละครในเวอร์ชันคลิปให้ทุกคนได้ดูอีกเหมือนกันด้วยเพราะงั้นสำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจนะครับก็จะรอพอจอ test ตัวละครแล้วก็สร้างไกด์ตัวละครออกมาให้ทุกคนดูกันก่อนก็ได้อีกเหมือนกันนั่นเองเนาะก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะส่วนว่าในคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ